เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองNAWAT GAME XD นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Talking Tom Hero's Dash นะซึ่งทำว่าทำไมผมมาเล่นเกมนี้อะหรอก็เพราะว่า เนื่องจากว่าคือผมมีเป้าหมายอยู่แล้วไงว่าตอนแรกอะคือผมจะทำเกม Minecraft เว้ยแต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมมีเป้าหมายของผมอยู่แล้วก็คือแบบรีบอส Minecraft ไปเรื่อยๆนะและคิดว่าเนี่ยถ้าช่องผมเนี่ยมันจะมีแต่แบบ Minecraft Minecraft เนี่ย ว่ามันจะมีแต่ Minecraft เนี่ยเดี๋ยวคนก็เบื่อกันพอดีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเล่นเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ก็ถามว่าผมคิดจะทำตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมหาเกมเล่นไม่ได้ไงก็ คือแบบเกมดังๆหลายๆเกมมันก็มีเยอะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมบนคอมพิวเตอร์นะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมเก่าบนมือถือกันนะฮะก็คือเกม Talking Tom Hero's Dash นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่อายุลงมาเลยนะ พี่นะ Talking Tom Hero's Dash เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ เราจะเป็นเจอสอบมีฉาก cutscene ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับเฮ้ยนี่ตัวร้ายของเรา อย่าจับฉัน Talking Tom Hero's Dash ให้เสียงภาษาไทยโดยNAWAT GAME XD มาเรามาเล่นกันเลยครับ ก็เราอยู่กับเกมนี้นะครับ ก็เรามาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาโหลดเล่นนะ ก็ ถามว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีแบบผู้ท้ายคลิปด้วยนะ รอสักครู่หนึ่งครับมือถือผม อันนี้มือถือเครื่องใหม่นะเพิ่งสั่งมานะครับ เนี่ยมันก็จะมีระบบสอนอยู่ผมเพิ่งโหลดมานะครับ แล้วผมก็จะอัดเลยนะครับ แต่ตอนที่คุณเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะมีระบบสอนอยู่นะครับ บอกเลยว่าเพลงโคตรเร้าใจฮะ ถ้าใครอยากเล่นก็ กดเข้าแอป Play Store แล้วพิมพ์ว่า Talking Tom Hero's Dash นะครับ ในภาษาอังกฤษนะ ในมือถือ Play Store นะ นี่เราก็เตะไปนะครับแล้วเป็นเกมที่แบบง่ายๆใครเครียดนะถึงแม้จะเป็นเกมแบบอาจจะดูเป็นเกมเด็กใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เป็นเกมที่แบบค่อนข้างจะเนื้อเรื่องค่อนข้างจะดี ผมเล่นมารอบนึงแล้วครับแต่ผมเล่นได้ไปไกลมากนะครับ ก็ผมว่าที่เหลือจะเก็บไว้แค่ให้ผู้ชมดูด้วยนะครับ มาแล้วก็เล่นตามบทไปเลยนะ มันมีเนื้อเรื่องด้วยนะ ประเด็นน่ะ คือแบบเราจะต้องเก็บสะสมตังค์ให้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอ boss fight ของเกมนี้นะ มาพุ่งไปเล ย นี่เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว นะ นี่เหวี่ยงมาเลยตีกันตีกังกา เป็นคนดีสีกังกา นี่ ยังเท่เลยกระโดดข้าม เย้ผมรู้สึกชอบเกมนี้เอาซะเลยนะไม่รู้ว่ามันคือมันมันกว่าไมน์คราฟที่ผมเล่นอีกนะโคตรมัน มาเสียงเพลงคือแบบเร้าใจมากอะคือแบบมันทำให้เรามีพลังอยู่ตลอดเวลาพอเล่นเกมนี้เขาปุ๊บ มันเหมือนเกมนี้เนี่ยมันมีสิ่งกระตุ้นเร้าใจนะ มันเหมือนเรามีพลังอ่ะมันพอเล่นปุ๊บเหมือนเรามีพลังเหมือนเรามีแบบแรงกระตุ้น ให้แบบสามารถทำงานได้โดยไม่เกียจคร้านในชีวิตนะ มาดูกันว่าผมจะแพ้ตอนไหนนะครับแล้วก็เราจะได้สามารถเล่นได้สูงสุดนานแค่ไหนเฮ้ย มันก็ แอบเสียวเหมือนกันนะ อู้นี่กระโดดโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยเย้ เฮ้ยมันเกม นี่ไงผมบอกแล้วมันเสียวๆ คือมันเกมนี้ถึงแม้มันจะง่ายจริงแต่มันก็เสียวอยู่นะ ใครบอกง่ายกูตบปาก มาครับตอนนี้เราก็ได้เฮ้ยเราได้รางวัลด้วยนะเนี่ยมันบอกว่าต้องตีไอ้เจ้าเล็กคูณ50ตัวต่อ1อันเรามาเปิดกล่องกันเลย มา ก็บอกว่าฟรีแล้วก็กดไปนะครับของฟรีของฟรีคือของดีจำไว้ มาเรามาเล่นเกมต่อกันเลยดีกว่านี่เรามาแค่รับรางวัลเฉยๆนะมันเป็นรางวัลของเรานะ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเกมนี้ทีนะแต่ผมได้ไปดูจากช่องอื่นมาแล้วนะครับ ผมไปดูมาคร่าวๆนะครับบอกว่ามันจะมี boss fight ด้วยนะครับซึ่งเราต้องแบบนี่ไงไอ้ boss fight ที่ มันบอกแล้วโอ้โหมันมาด่าเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องช่วยเมืองไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นด่านที่หนึ่งนะครับ ผมขอตั้งชื่อด่านหนึ่งว่าด่านเมืองชนบทนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาผจญภัยต่อสู้กอบกู้เมือง ในด่านเมืองชนบทนะครับก็ เดี๋ยวเรามีเพชรอยู่พอดีเราช่วยตรงนี้ก่อนละกันเย้ เหยียบไปเลยโย เอ้ยโย โย โคตรเท่เลย คือแบบเกมนี้มันทำให้ผมร้าวใจมากอ่ะเหมือนมันอยากให้ผมเล่นต่ออ่ะ มาโอ้โห ผมว่านะคลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยนะ มาโอ้ตอนนี้เราทำความสะอาดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเงินเพิ่มนะเพื่อมากำจัดเหล่าร้ายนะผมว่าผมจะเล่นให้จบภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ สำหรับด่านแรกเนี่ยด่านแรกเท่ากับ1ด่านเท่ากับ1คลิปนะครับก็ ตอนนี้เรากดเล่นต่อไม่ได้นะก็มันให้เรามาทำอย่างนี้นะ เราก็กดตามมันไปแล้วกัน มาครับ เลิกลุยกันเลยเราจะไปฟาร์มตังก่อนนะครับไปฟาร์มตังมาสู้กับเหล่าร้าย ฮ่า ไอ้ทอม ตอนนี้ชื่อทอมนะเผื่อใครไม่รู้ แต่หลายคนน่าจะรู้แหละตอนเด็กใครๆก็เคยเล่นมานะผมก็เคยเล่นตอนเด็กๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกทีเพราะว่าถ้าผมทำแต่ Minecraft เนี่ยสักวัน Minecraft เนี่ยถ้าผมทำหมดแล้วแล้วผมก็จะทำอะไรต่อ ดีเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นช่วงพูดคุยนะเดี๋ยวเราก็จะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับแค่จะถามว่าทำไมผมมาเล่นเกมนี้ สาเหตุที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่า ผมตอนแรกจะทำแต่ Minecraft นะแต่ถ้าผมทำ Minecraft ไปเนี่ย ถ้าผมทำ Minecraft หลายๆวันไปหลังจากที่ผมได้ลงคลิปไอ้สู้บอสกับบอสมนุษย์งูอ่ะคือแบบเอ้ยผมก็เริ่มเอะใจแล้ววะ ผมเริ่มเอะใจแล้วนะว่า ถ้าเราทำ Minecraft จบแล้วเราจะไปทำอะไรต่อวะก็ดีผมงงนะว่าถ้าผมทำ Minecraft แบบทำหมดแล้วผมจะไปทำอะไรต่อซึ่ง ผมก็จะหมดคอนเทนต์ครับแล้วมันจะไม่ได้เป็นโอกาสที่ทำให้ช่องเจริญเติบโตหรือว่าเป็นช่องดังๆนะครับ มันไม่ได้เป็นโอกาสที่จะทำให้ช่องดังๆเลยถ้าแบบผมทำคอนเทนต์หมดแล้วแล้วผมจะไปทำอะไรต่อผมก็เลยได้หยิบยกเกมนี้มาเล่นนะก็ช่องนี้ก็บอกอยู่แล้วว่านะว่าเกม XD ครับมึงบอกว่าเกมนะเพราะช่องนี้จะเป็นเล่นเกมนะเล่นเกมอะไรก็ได้ตามภาษาผมอ่ะ ผมจะเล่นเกมอะไรก็ได้เกม sandbox ก็ได้แบบเกมไอแบบวิ่งวิ่งแบบนี้ก็ได้ผมจะเล่นเรื่องของผมอ่ะแล้วไงอะครับ มา เดี๋ยวสักวันเนี่ยเดี๋ยวผมก็หมดคอนเทนต์นะเดี๋ยวผมก็จะเอาเกมนี้มายื้อระยะเวลาที่ทำให้ Minecraft เนี่ยมันแบบ Minecraft มันแบบอยู่ในดานขึ้นเกมนี้มันก็เป็นแบบเกมยื้อระยะนั่นไง ไม่หล่นไปแล้วไม่ เย้ มาเดี๋ยวเราเล่นต่อนะตอนนี้เราได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว ได้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราไปเล่นต่อกันเลยดีกว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเงินที่ เราได้เฮ้ยนี่คืออะไรวะ อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้รับนะผมลืมบอกไปผมไปดูมาแล้วนะครับไอเครื่องมือตรงนั้นเนี่ยถ้าเรารับไปเนี่ยมันก็จะมีแบบมันจะมีเครื่องบินให้เราได้นั่งด้วยนะแต่ผมไม่ได้เก็บไปนะที่ผมไปดูคลิปมานะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้มาเล่นเองกับมือเลยครับก็เป็นเกมแบบว่าเป็นเกมโทรศัพท์แบบแนวตั้งนะครับไม่ใช่แบบพวกเกม Minecraft ที่มันเป็นแนวนอนนะครับ มาเกมนี้มันเร้าใจมากอะแบบเป็นน่าจะเป็นเกมที่แบบเล่นคลายเครียดแบบเล่นสนุกสนุกได้เลยนะสำหรับเกม Talking Tom Hero Dash นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่แบบยื้อเวลาเกมยื้อเวลาของ Minecraft ให้มันได้นานขึ้นนะผมก็จะเอาเกม ต่างๆที่แบบมันอยู่ในกระแสแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระแสเนี่ยมาแทรกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ คือแบบอยู่ในกระแสหรือไม่ได้อยู่ในกระแสกูก็เล่นหมดอะเอาจริง ผมเล่นหมดทุกเกมอะถ้าเกมไหนแบบมันทำให้ผมเร้าใจได้ชอบได้อย่างเช่นพวก Minecraft Mini World หรือไอเกมนี้ที่ผมเล่นอยู่อะคือแบบผมจะหยิบมาเล่นหมดนะครับ มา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 ครับมาครับโอ้ยโอ้ยแค่มึนหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เกือบไปแล้ว What the เกือบไปแล้ว มาครับ มากระโดดตีลังกาแล้วก็กระโดดเหยียบหัว เย้แล้วก็ทำการกระโดดถีบ อ่ะ ไม่นะ ตกไปแล้วฮะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ย ตอนที่เราเล่นเนี่ยมันจะรวมนะ ตอนที่เราเล่นเนี่ยคือมันจะแบบถ้าเราเล่นหน่อยอีกทีคือแบบตังเราเหลือศูนย์เลยนะซึ่ง มันจะรวมยอดเงินที่เราได้มาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยก็คือ 1,359 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเมืองด่านชนบทด่านเมืองชนบทให้มันรอดปลอดภัยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย ผมพยายามจะใส่ความขลังให้มันมากนะ ไอเทมนี้พอดีเลยเรารับมันดีกว่า นี่ไงเหมือนในคลิปที่ผมดูมาจริงๆด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบเครื่องบินนะ นี่เราได้นั่งแล้ว มันเปลี่ยนด่านด้วยนะประเด็นนะ คือมันเปลี่ยนด่านด้วยนะประเด็นนะ มาครับมาครับ มาหูยังเท่คุยพริว โอ้ผมว่าเกมนี้ทำมาเท่จัดเลยนะโคตรเท่อะ โคตรพ่อเรียกถามว่ามันเท่ขนาดไหน มันเท่แบบโคตรพ่อโคตรแม่เลย ขอโทษครับถ้าผมพูดดังไป นี่ มันเท่ไปนะ มันเท่มากเลย โอ้มีดาวด้วยนะเก็บด้วยอ้าว มาแล้วก็กลับเข้าสู่เมืองเหมือนเดิม เย่ มาเกมนี้จะเป็นเกมคลายเครียดได้แล้วก็สำหรับพวก creator ที่มันหลากหลายอย่างผมเนี่ยก็จะนำเกมนี้มา cast ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยในสมัยปี 2022 เนี่ยไม่ค่อยมีใคร cast นะเกมนี้ยกเว้นผมคนเดียวที่ cast มา เราเก็บเหรียญได้แล้วนะเราได้เงินเยอะเลยมา เย้ ตอนนี้เราได้เงินยอดรวมกี่บาทแล้วเรามาดูกัน ได้ 2,000 กว่าๆอย่างนี้เราก็ช่วยเมืองได้แล้วดิ มาเราก็กดช่วยไปรัวๆเลยนะครับนี่มาเราก็ซ่อมเมืองให้มันเจริญรุ่งเรือง นะครับไม่เหมือนคือแบบถ้ามีนายกแบบนี้ก็คงจะดีนะ โอ้คือแบบทอมนี่ทำเมืองได้ดีเลยอ่ะ ไม่เหมือนลุงข้างบ้านเราเลยอ่ะนะ มาแล้วก็ทำเทพีเสรีภาพของทอมนะครับ เย่เสร็จแล้ว ว่าแต่ไอ้กระรอกตรงนี้อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันถือธงชาติประเทศอะไรอยู่วะ ไม่รู้ดิประเทศอะไรช่วยทายกันหน่อยนะครับ แต่ผมว่าที่นี่เป็นประเทศในเกมคือประเทศอะไรผมยังไม่รู้เลยให้เดานะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามันมีแบบเทพีเสรีภาพด้วยไงซึ่ง เทพีเสรีภาพเนี่ยมันเป็นแบบ สิ่งก่อสร้างเดียวในสหรัฐอเมริกานะ เย้ นี่พอเราซ่อมเมืองเสร็จ boss fight มาได้เวลาบวกกับบอสแล้วสินะนี่คือบอสของเกมนี้ฮะ มันอาจจะสู้วะ มาเริ่มกันเลยสำหรับ boss fight ตัวแรกนะครับ สำหรับ boss fight นะครับสำหรับ boss fight ตัวที่หนึ่งนะครับ มาบอสเราเข้าสู่ด่านบอสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแบบ หลบได้เลยครับด่านบอสเนี่ยผมตั้ง challenge ไว้นะก็คือถ้าผมโดน damage แม้แต่นิดเดียวคลิปนี้จบนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมห้ามตายเด็ดขาดนะครับ เฮ้ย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 มาหูหูชาจังเท่ นี่อยากจังเท่เลย แต่ลำเท่แล้วก็ เฮ้ยมีหลอดบาร์บอสด้วยตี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  โอ้ แล้วก็มาช่วยเปิดกล้อง ช่วยด้วย เฮ้ยเกือบอีกนิดเดียวแล้วว่า บอสก็จะตายแล้วนะครับนี่ครับ boss fight ของเกมนี้ซึ่ง ให้ผมเดานะคือผมไปดูการ์ตูนมาแล้วนะคือแบบผมยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้นะแต่มันมีแบบเวอร์ชั่นการ์ตูนด้วยนะในช่องบูมแมลงนะ ผมไปดูแบบเวอร์ชั่นการ์ตูนมาแล้วนะ เฮ้ยนี่มันมีอีกแล้วมาครั้งเนี้ยจะเอาให้ตายเลย มา เย้ช่วยพี่สาวออกมาได้แล้ว ไอ้เขาก็ได้รับยศฮีโร่ลงมาเขาก็ได้เป็น แองเจล่าฮีโร่นะครับ มาเฮ้ยเราได้เล่นเป็นตัวนี้ต่อว่ะ ได้เล่นเป็นตัวนี้ต่อว่ะ เฮ้ยไม่โหปรากฏนี่ ปรากฏตัวเปิดตัวบอสตัวที่สองมาแล้วครับว่าบอสตัวที่สองของเกมนี้มันจะเป็นอะไร เฮ้ยเจอแต่เกเรว่ะ เออ มาเราเล่นต่อนะครับ มาเข้าคนดีคนดี มาครับนี่จริงคิดว่าเท่ก็มาดิครับ อันนี้ถามว่าผมเล่นทำไมก็เกมมันบังคับให้เล่นนะก็เป็นด่านเสริมนะ ก็ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเราก็ผ่านด่านบอสมาแล้วนี่นะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับและถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกเนี่ยก็บอกกันได้นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเป็นคนเล่นเองนะครับก็ถ้าไม่คอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ